สวัสดีครับ พบกับเราสถานีที่ สี่สิบสี่ นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ยอดผู้ติดตาม ยอดคนเข้าชมนะครับ ยอดผู้ติดตาม ปัจจุบัน ของผมอยู่ที่ สามพัน สามร้อย กว่าคนนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากศูนย์ผู้ติดตามเลยนะครับ ก็ ก็จะมานำแนะแนวทางนะครับสำหรับผู้ เริ่มทำหัดทำ YouTube ใหม่นะครับ ซึ่งผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็มีเขาเรียกว่าเอามาแชร์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ มาให้ทุกคน ได้ทราบและเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับ คลิปต่างๆที่ผมลงไว้ก็จะมีหลากหลายนะครับ ที่ทำมานะครับ ช่วงหลังๆก็ห่างหายไปนะครับ ก็เพิ่งจะเริ่มกลับมาทำนะครับ คลิป เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตนเองนะครับ สำหรับคลิปที่ สร้างสร้างชื่อนะครับ หมายถึงว่าทำให้มีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นนั่นคือคลิปพายุลูกเห็บที่ชัยบาดาลนะครับของผม ก็ประมาณคนดู หนึ่งจุดหก แสนคนนะครับ ถือว่าเยอะนะครับที่สุดในบรรดาคลิป ที่ผมได้ลงไว้นะครับ อันนี้ก็ทำให้เห็นว่า YouTube ส่งต่อคลิปของเรานะครับ ให้คนอื่นๆได้ดูนะครับอัลกอริทึม เข้ามา จับดูว่า <coughs> น่าจะเข้ามาจับขออภัยครับ น่าจะเข้ามาตรวจดูว่า <coughs> คลิปของเรานี่น่าสนใจคนเข้ามาดูเยอะนะครับ ถ้าสังเกตจากคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ก็เลย จึงทำให้อัลกอริทึมของ YouTube เนี่ย สนใจเห็นว่า คนสนใจดูนะครับ ก็เลยส่งต่อส่งต่อไปนะครับ จึงทำให้มี ยอดวิว หนึ่งจุดหก แสนคน ดูนะครับ แล้วก็มี ยอดผู้ติดตามผมจากศูนย์คนนะครับ จากไม่กี่คนเองเพิ่มขึ้นเป็น สามพัน คนทันทีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันก็อยู่หลายๆองค์ประกอบนะครับ เราก็ทำหลายๆคลิปไปนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือ การตอบคอมเมนต์นะครับ ผมเชื่อว่าตรงนี้ด้วยนะครับ เรื่องเรื่องการตอบคอมเมนต์หลายๆท่าน ก็คง ที่เข้ามานะครับคอมเมนต์ครับ ส่วนการตอบคอมเมนต์เนี่ยก็ เป็นสิ่งสำคัญนะครับทำให้อัลกอริทึมเนี่ยเนี่ยจับดูว่าเรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้ที่เข้ามาดู YouTube ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็สำคัญมากนะครับในการตอบคอมเมนต์ต่างๆ ถ้ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของเรานะครับ เพราะฉะนั้น มันจะสร้างนะครับ เขาเรียกว่าอะไรปฏิสัมพันธ์นะครับ YouTube ชอบนะครับตรงนี้นะครับ ก็ฝากนะครับสำหรับมือใหม่ก็เป็นแนวทางนะครับ ให้มือใหม่ทุกท่าน ตั้งใจนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะครับ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในการทำคลิปต่างๆ YouTube ดีๆมีเนื้อหาสาระนะครับ มาให้ หลายๆคนได้ดูนะครับ ได้ดูได้ฟังได้ชมกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการแนวทางการเพิ่มผู้ติดตามนะครับจากศูนย์ถึงถึง หนึ่งพัน คนนะครับ คงไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สำหรับผมก็ขอฝากช่องนะครับสถานีที่สี่สิบสี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ในการทำคลิปต่อๆไปหาเรื่องราวดีๆเนื้อหาสาระดีๆนะครับมาให้ทุกท่านได้ฟังได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม